โรนิน ริเวอร์ ทายาท ‘เอ๊ะ ศศิกานต์ ‘เอ๊ะ ศศิกานต์ อภิชาติวรศิลป์ ก็เพิ่งจะทราบว่าเป็นถึงทายาทเจ้าของโรงงานผลิตซอสปรุงรสชื่อดัง ที่จำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ เรียกว่า ‘เอ๊ะ ศศิกานต์ เป็นคุณแม่มากความสามารถทั้งในด้านครอบครัว การงานความรัก โดยเธอจัดสรรเวลาพาลูกชายอย่างโรนินมาตรวจโรงงานด้วย ‘เอ๊ะ ศศิกานต์ พาโรนินลูกชายตรวจธุรกิจโรงงานผลิตซอสปรุงรส ออร่านายใหญ่จับมากๆ โรงงานดังกล่าวมีอายุมากกว่า 30 ปี แน่นอนว่ารายได้และกำไรที่ผ่านมานั้นคงไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ได้ตรวจสอบข้อมูลพบว่าโรงงานผลิตซอสปรุงรสดังกล่าวมีคณะกรรมการที่มีนามสกุล อภิชาติวรศิลป์ แต่ไม่มีรายชื่อของ ‘เอ๊ะ ศศิกานต์ แต่อย่างใด บริษัท ฟู้ดเบรสซิ่ง จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2531 โดยมีคณะกรรมการส่วนใหญ่เป็นคนนามสกุลอภิชาติวรศิลป์ ดำเนินธุรกิจผลิตซอสและเครื่องปรุงอาหารประจำโต๊ะ ปัจจุบันเรียกได้ว่าโบกมือลาวงการบันเทิงไทย แต่งงานและย้ายไปใช้ชีวิตอยู่กับสามีสุดหล่อ โดมินิก ลีออง ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานานหลายปีแล้ว สำหรับ ‘เอ๊ะ ศศิกานต์ อดีตนางเอกดัง และเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เธอก็เพิ่งประกาศข่าวดีให้กำเนิดทายาทคนที่สอง ชื่อน้องริเวอร์ โดยก่อนหน้านี้ก็มีลูกสาวหนึ่งคนชื่อน้องโรนิน ซึ่งปัจจุบันอายุ 6 ขวบแล้ว และถ้าหากเข้าไปติดตามอินสตาแกรมของ ‘เอ๊ะ ศศิกานต์ เธอยังคงอัปเดตเรื่องราวชีวิตของเธออยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะภาพลูกชายทั้งสองคนที่โตขึ้นทุกวัน พร้อมแชร์โมเมนต์น่ารักพี่โรนินช่วยแม่เลี้ยงน้องริเวอร์อย่างดีเยี่ยม